สำบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพ Parwva Savannakhet นั่นเองเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพก็เนาะได้มาเที่ยวน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นครนายกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ วันสงกรานต์ก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มาเที่ยวน้ำตกนครนายกเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ
เอามาส่ง
<laughs> ดู
ส้มตำ ลาบ ข้าวเหนียว
กินข้าวเลยนะ
เออ ข้าวเหนียวสามห่อ
บ่ได้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ
ห่วย
<laughs> สงสัยอาการเมาแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำตกนครนายกเนาะพี่น้องเนาะ สวนลุงพร นครนายก
น้ำตก
น้ำตกนครมะเดื่อเนาะพี่น้องเนาะ นครนายกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดี <laughs> ดูคนนั่งกิน <laughs> วันพักผ่อนเนาะพี่น้อง น้ำใสๆ เนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสแฮงเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ น้ำบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศเนาะพี่น้อง อ้าว แดดไล่เลยเด้อจ้ะนี่ ขยับ กระเถิบไป กระเถิบไป ฮะ โอ้ หม่องนั่นก็แดดคือกันนั่นแหละ
แดดมันน้อยหน่อยอะ
ขยับไปหม่องนั้นก็ได้นะ
อ๋อ นี่คือฝุ่น ตรงนู้นน่ะคือฝุ่นน้อย
มันตื้นนะดิ
อยากไปนั่งตรงนั้นไม่ต้องทำ
น้ำน้อยเนาะพี่น้อง แต่น้ำใสๆ เนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่ค่อยหลาย
ลงอยู่แล้วอ่ะ มีทุกอย่าง
พี่น้องกินลาบเนาะ ลาบแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่คนนั่งกิน <laughs> ตำบักหุ่งกับลาบเนาะพี่น้อง บรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวคนนั่งกิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ กินตำบักหุ่ง
จะต้องหงายเงยแบบนั้น
แต่ถ้าโตกว่านี้ก็ปล่อยให้เล่นตามสบายน้ำมันไม่ได้ลึก
น้ำลึกในอ้วนตรงเนี้ย เรามีลึกนะ กูไปลงตกใจเลยขึ้นไอ้เนี่ย
มากินตำบักหุ่งเด้อ เนี่ยแซ่บอยู่บ่ลาบเนาะ
ก็แหลมมาเนี่ย
เขาเจ้าเขามาขายเนาะ คันเราเข้าไปข้างในก็คือจะบ่เข้าดอก ที่เราเข้าไปน่ะ
อื้อหือหนุ่มหนัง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  ถ้าหน้าน้ำหน้าเข้าไปข้างในอะ
นั่งเล่น
เออสีแดง
ฮะ
ก็สีแดง
บ่ได้ว่าหยังนะ มีคนมาเรื่อยๆ มากินข้าวมากินข้าวกินข้าวมา คนก็มาเรื่อยๆ
อืม
โอ้ยเด็กรุมไอติม คนก็มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายอยู่พอสมควรเนาะพี่น้อง เอาชุดมาให้ลูกป่ะ
ไม่ให้ใส่ชุดเปียก
คนก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้น
ฝนไม่ตกมันก็มาลืมเลย
น้ำใสขนาดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสๆ เนาะพี่น้อง น้ำตกจังหวัดนครนายกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สวนลุงพร นครนายก น้ำตกคลองมะเดื่อเนาะพี่น้อง อิหยัง
เอาห่วงน้ำมั่งดิ เอาห่วงน้ำมั่งดิ ห่วงเท่าไหร่ เอาห่วง ปลอดภัย
มีห่วงตัวเองยังไม่พอนะ ต้องพูด
มันลอยไปไกลไม่ได้ เจ็บ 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 เอาห่วงไปอันด้วย เอาเท่าไหร่ 20 ไม่ได้เหรอ
เท่าไหร่
50
โอ้ย
มีของจะได้ร้อย ตุ๊ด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 ไปทั่วหน่อย
ลอยไปเล่นเด็กน้อยพู้นบ่ โอ้ พี่น้อง มาปิ้งย่างกินได้เนาะพี่น้อง มีเต็นท์กางนอนนำเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิมานอนเนาะ มากางเต็นท์ก็ได้เนาะพี่น้อง ปิ้งย่างได้เนาะพี่น้อง เขาเจ้ามีเตามีหยังให้เรียบร้อย น้ำก็ใสใส บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้อง น้ำใส คนก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่ได้เล่นสงกรานต์กันเนาะ ก็มาเที่ยวน้ำตกกันเนาะพี่น้อง ນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼິ້ນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ກັບກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເບິ່ງຄືຝົນຊິຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
แป๊บนึง ให้ถึงก่อน
ແຕ່ກໍຄົນກໍຍັງມາເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
มันจะหนักกว่าเดิมนะ ตีนมันจะเดินชนนะ
ຄົນກໍຍັງມາເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແພກໍຊິໄດ້ລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງສາວແພແດ່ເດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.